หน่อหนึ่ง ชั่วนานได้ บวบ สีงามงาม โอ้ กลับสองเทื่อค่ะ สวัสดีจ้า พ้อกับบ้านไร่รักดินคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าจ้า จ้า ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่เด้อจ้า จ้า ไปเด้อจ้า พี่จ้าพี่น้อง หน่อฮวกงามๆจ้ะ สองหน่อ
แข็ง
มันเป็นอะไร เป็นหน่อนึงหน่อยๆ หน่อฮวกกำลังเกิด ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแน่แล้วจ้ะ หน่อฮวกก็กำลังเกิดแน่แล้ว จ้ะ มาพ้ออีกกอหนึ่งจ้ะ หลายหน่ออยู่ ห้าหกหน่ออยู่จ้ะ กอนี้ หักเอาเลย เออ หักเอาโลด จ้า กอนี้โพดโพเลยจ้ะ จ้ะ หน่อไม้เรียงเป็นสายเลย ฝนตก หน่อไม้กำลังเกิด
เห็นไหม
หน่อนางดินบ่ เอาเลย ถ้ามันสูงกะ เอ้ย ถ้ามันแข็งกะเด็ดมาก บางทีมันก็บ่ได้เลย บ่ได้
บ่ได้หรอก
แข็ง
แข็ง
เออ ไป โอ้ หน่อสูงๆอยู่พุ้น ทางพุ้นเห็นบ่ พุ้นน่ะ
สองพุ้นบ่
เออ ไป จ้า กอนี้สองหน่อจ้ะ สองหน่อใหญ่ๆ โอ้ ได้แล้วหน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งจ้ะ เอามาฮ้อนเอา พ้ออีกแล้วจ้ะ หน่อหนึ่ง แดงจริงๆเลย ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หน่อหนึ่งงามๆ
ไป
เอา เอา หน่อแฝด หน่อนางดินแฝด หน่อบ่ใหญ่จ้ะ ได้ตื่มกันไป
น่าจะแข็ง
เออ เอาหน่อนี้ก่อน หน่อไกลๆ ก่อน เอาได้ที่เอาได้เฮา ได้บ่ ได้แล้วหน่อหนึ่ง หน่อไม้เพิ่งได้ฝน จ้ะ สองหน่อ พูนข้างในหน่อหนึ่ง ได้แล้วจ้ะ ยุงหลายหลายจ้ะพี่น้อง ยุงบินมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ ได้แล้ว กอนี้สามหน่อจ้า หน่อหนึ่ง มีสองหน่อพุ้นละจ้ะ นี่ แต่หน่อนี้คือสิสับบ่ได้ดอก เอาหน่อเดียว เอาหน่อนี้ อ่อนอยู่ ได้แล้ว ไป ตื่มกันไป อันนี้บ่ต้องเอาดอกนี่ มันสั่น หน่อค่ะ กอนี้ สองหน่อเลย
หน่อนี้อ่อนบ่
ขาวโบ๊ะเลย
นะ
จับเลยจ้า อ่อนๆขาวๆเลยจ้า พี้อีกหน่อหนึ่ง นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง ชั่วนาด ได้แล้ว ไปจ้า ไปต่อ นี่จ้ะ พ้อแล้ว สองหน่อ สองหน่องามจ้ะ ข้างในอีกหน่อหนึ่ง อึ๊บ เอายาก ไป ได้แล้วสองหน่อจ้ะ อีกหน่อหนึ่ง พู้นน่ะ เออ ได้แล้ว เราไม่ตัดปลายเอา จ้ะ หน่อนางดินอีกหน่อหนึ่ง มันอยู่ไกลเด้อจ้ะ สับบ่ถนัด ตัวแล้วเราก็เอาเสียมตักมาเอา ขาดแล้ว นี่ เหลือแต่สิตักออกมา จ้ะ อีกหน่อหนึ่ง สับทางนั้น แล้วก็สิเคลียร์มาทางพี้
แข็งแท้
แข็งกะสับสูงๆ เออ น่ะ เคลียร์มา โอเค ได้ละ ได้แล้ว นี่จ้ะ โอเค หน่อหนึ่ง อีกสองหน่อ พู้นข้างในอีกหน่อหนึ่งจ้ะ เอาไปนี่ สี่หน่อ แต่หน่องามๆ สีงามเนาะ หน่อซางนะ สีชมพูพุ้นเด้ ได้แล้วหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามหน่อเกิดซ้อนกัน ได้แล้ว อีกหน่อหนึ่ง แล้วก็มีหน่อน้อยๆอีกหน่อหนึ่ง ซ้อนกันอยู่ นี่จ้ะ ซ้อนกันอยู่ ได้แล้ว
เอาก้นได้เนื้อหลายเลย
แม่น เอาก้นบ่ถนัด ก้นหน่อนางดินเลยจ้ะ หน่อจังซี่ล่ะมันได้เนื้อมาก อ่อนพร้อม โอ้ ขาวโบ๊ะเลย โอ้ สับเลย ได้แล้ว
โอ้
งามเนาะ คูณอีกหน่อหนึ่ง มันก็อ่อนดีเด้นะ ชึบ ชึบ ขาดแล้ว มุดเข้าไปเอาเด้อดิ อึ๊บ มันหนัก หนักกว่าวัน ใช่ไหม ได้แล้ว กอนี่ห้าหน่อ หกหน่อ กอนี่หกหน่อจ้ะ สีงามงามจ้ะ หน่อซาง หน่อซางจ้ะ ใหญ่ๆ อวบๆ สีงามงาม โอ้ สับสองเทื่อขาดเลย แสดงว่าอ่อนจ้ะ หน่อหนึ่ง มีอีกหน่อหนึ่งแต่ว่ามันถึงสูงเด้อจ้ะ ก็สิปล่อยไว้ บ่เอา นี่เด้อจ้ะ มาพ้อกอหนึ่ง สี่หน่อเลย เอา พูนหน่อหนึ่ง เอาหน่อนี้ก่อน
หน่อไผ่มันแข็ง มันแข็งสูง
น่ะ ได้แล้ว พู้นหน่อหนึ่งจ้ะ อีกหน่อหนึ่ง กอนี้ หน่อนี้งามงาม
มันติด
ติดฮากไม้ จ้ะ จับได้ส่ำนี้ ติดฮากไม้จ้ะ อีกหน่อหนึ่ง ได้แล้ว พู้น ทางพู้นอีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะจ้ะ นี่เลยจ้ะ หน่อที่สี่ งามเลย เป็นตาอ่อนเนาะ หน่อนี่แหม เอาละ บัดนี้ ตัดแล้ว ได้แล้วจ้ะ
อ่อนบ่
แล้วจ้ะ อีกหน่อหนึ่ง แล้วก็หน่อน้อยๆ อีกหน่อหนึ่งตรงนี้ ไปสับมันก่อน เข้าไปบ่ได้
แข็ง
แข็งอันนี้มันมีฮากมัน สับสูงๆ เออ ได้แล้วจ้า หน่อหนึ่ง ได้เตรียมกัน ได้แล้ว เด้อจ้ะ หาดอนนี่เต็มถุงพายเลย เดี๋ยวเราจะออกเอาไปไว้ เดี๋ยวเราจะออกเอาหน่อไม้ไปไว้อยู่รถก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะไปหาอีกโซนอื่น อีกจักถุงพายหนึ่งเนาะ เอานี่ไปไว้อยู่รถก่อนจ้า นี่จ้ะ อีกหน่อหนึ่งงามๆ สีทองเลย ไปจ้า เต็มถุงพายแล้ว ไปจ้ะ หนักเติบเด้นี่ <laughs> ค่อยไปเด้อ
บ่เห็นหน่อไม้ส้มก็เอาแล้ว
จ้า พี่น้องมาฮอดรถแล้ว มาฮอดรถก็พอดี มืดแฮงพอดี ก็เลยว่ายุงก็หลาย แดดก็เริ่มฮ้อนแล้ว ก็เลยว่าสิเมือบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมากันใหม่เนาะจ้ะ มื้ออื่นค่อยมาใหม่จ้ะ มากันซุมื้อละจ้ะ เอาหน่อไม้จ้ะ